นี่ อ่าอะไรนะ เขาเรียกว่า ผมจำชื่อไม่ได้ละ อันนี้เป็นวัดเงินคลองเตยนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูเนื้อเนี่ย เนื้อนี่มันเป็นเหมือนเนื้อแปดห้าเลย นะฮะเนื้อเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเทหยอดนะครับเนื้อเหมือนพระแปดห้าเลย นะครับคือเมื่อวานเนี่ยผมนั่งดูหนังสือเก่าหนังสือคเนศวร อ่าวัดเงินคลองเตยฮะ ผมนั่งดูหนังสือพระไอ้คเนคเนพรน่ะนะ อ๋อขึ้นหน้าปกเลย นี่ นี่ลักษณะเนื้อเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเนื้อแบบเทหยอดนะครับกระบวนการผลิตไม่ใช่แบบปั้นกด ถ้าเป็นเนื้อปั้นกดเนี่ยมันจะมีลักษณะ แบบนี้แบบนี้ อ่าปั้นกดปั้นกดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม เนื้อมันจะ เหมือนกับขนมปังอ่ะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนนึกออกไหมว่า อ่าขนมปัง ที่เขาปั้นเป็นก้อนๆใช่ไหม อ่าเนี่ยลักษณะเนื้อแบบนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อแบบปั้นกดนะปั้นเป็นก้อนๆแบบปั้นเป็นดินน้ำมันเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ใส่แม่พิมพ์กดลงมานะครับอ่าเนื้อแบบนี้แต่ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อแบบเทหยอดซึ่งจะเหมือนกับ พระสมเด็จอินโดจีน นะครับเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยอย่างน้อยๆเลยเพื่อนๆสามารถจะพิจารณาความแตกต่างของเนื้อพระได้นะว่า พระที่มีลักษณะการเทหยอดเนี่ย นะครับ มีลักษณะแบบไหน อ่าส่วนพระที่มีการปั้นกดเนี่ยมีลักษณะแบบไหนใช่ไหม อ่า เนื้อสวยเนาะ อ่าแล้วแล้วไปลื้อมา เจอนี่ เนี่ย อันนี้เป็นพระสมเด็จอ่าพิมพ์คะแนน ใช่ไหม เนื้อแบบ สุดๆสวยๆเนี่ย พอเราดูปุ๊บ เพื่อนๆเข้าใจได้ไหมว่า สูตรเนื้อเนี่ย มันเป็นสูตรเนื้อของวัดระฆัง ใช่ไหมถ้าเราเข้าใจสูตรเนื้อ เราเคยเรามีสมเด็จ สองสี่เก้าห้านะเป็นตัวเทียบเราจะเห็นว่า เฮ้ย นี่มันสูตรเดียวกันกับของวัดระฆังเลยแต่เนื้อหาความเก่าเขาเนี่ย เขาลึกกว่า ใช่ไหม เขาลึกกว่าเลยนะ เนี่ยนี่จัดว่าเป็นเป็นเนื้อ เนื้อถึงยุคเลย นะแล้ว ดูง่ายเลยล่ะ นะครับ แล้วเพื่อนๆดูด้านหลังนี่โอ้โหเป็นหลัง หลังกระดานแบบนี้เนี่ยยิ่งยิ่งดูง่ายมากเลย ใช่ไหม เนี่ย หลังลายลายกระดานลายกาบหมากอย่างเงี้ย นะ ซึ่งจัดว่าเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมอ่าเป็นเอกลักษณ์ของการสร้างพระด้วยมือพระทำมือ เห็นไหม อ๋อ เนี่ยวันนี้ได้องค์นี้มาก็โอ้โหดีใจ นั่งลื้อไปลื้อมาเจอเห็นไหมว่าความเก่าเนี่ยมันทำปลอมไม่ได้ เห็นไหมพระเก่าเนี่ยจึงมีคุณค่า เห็นไหมและถ้าเทียบกันนะระหว่าง พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ที่ หัก ซ่อม กับพิมพ์คะแนนที่สมบูรณ์แบบนี้เนี่ย เพื่อนๆคิดว่าแบบไหนอ่ะ เออแบบไหนที่มัน มันน่าสนใจกว่ากัน ใช่ไหม อ่า นะ เราเข้าใจสูตรเนื้อเรารู้แล้วใช่ไหมว่านี่แหละ คือสูตรที่ทัน ทันยุคสมเด็จโตนะเนื้ออย่างเงี้ยเกินร้อยปีนะ เห็นนะ ศึกษาไปเรื่อยๆค่อยๆเก็บความรู้นะครับอ่ามีความรู้แล้วมีวิชาแล้วเราก็ค่อยๆออกไปหา คือพระสมเด็จน่ะมีเยอะนะครับแต่เราต้องมาเลือกว่ามันอยู่ในยุคไหนยุคไหนใช่ไหมอ่าสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ หรือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คือพระวัดระฆังก็เหมือนกับการสร้างพระของที่อื่นนะครับมีการสร้างต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะ โอ้โหเนื้อสวย แต่พรุ่งนี้ดูกันใหม่อีกทีหนึ่งตอนนี้แดดมันหมดไปละ และเนี่ย นี่นี่นี่ที่ องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่ว เนื้อตะกั่วสวยๆนี่ เนื้อตะกั่วสวยๆชัดๆอย่างเงี้ย อ่า แล้วจะบอกว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ประภามณฑลของหลวงปู่สุข แต่ น่าจะเป็นพระยุคหลังนะครับน่าจะเป็นพระยุคหลัง อ่ากระบวนการผลิตแบบ แบบเก่าเหมือนกันนั่นแหละแบบโบราณเหมือนกันนั่นแหละเห็นไหม มีหลังหลังลายผ้าใช่ไหม อ่าเนื้อตะกั่วเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบว่า ตะกั่วที่ใช้กับตะกั่วที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันต่างกัน นะครับนะ คือ ถ้าเพื่อนๆมีตะกั่วแบบนี้นะ อ่านี่คือตะกรุดที่เป็นตะกั่วใช่ไหม เอาไว้เทียบดูเนี่ยเพื่อนๆจะมีความเข้าใจมากขึ้นว่าการเกิดสนิมแดงของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร เห็นไหม นะ ตะกั่วสนิมแดง ตอนแรกเนี่ยเราว่าเป็นพระเป็นตะกั่วไม่เก่าใช่ไหมแต่พอเทียบกับ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษแล้วมันเก่ากว่าเพราะฉะนั้นเป็นพระที่สร้างก่อน สองพันห้าร้อย เป็นตะกั่วก่อน สองพันห้าร้อย นะแล้วมีธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันทำให้เราเข้าใจได้นะครับ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันใหม่วันนี้จบเร็วโอ้เนี่ยเนี่ยนี่ได้มาอีกองค์หนึ่งนะครับนี่นี่ก็เป็น เนื้อชินเก่าชินกรอบ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาดูกัน แล้ว พลาดไม่ได้เลย เหรียญเนี้ยเหรียญวัดไร่ขิง นี่นี่นี่เหรียญวัดไร่ขิงนะพรุ่งนี้เรามาส่องดูกันตอนกลางวันกลางวันนะ เห็นไหม เหรียญวัดไร่ขิง สองสี่หกเจ็ด นะครับอ่านี่ ไม่เจาะหู นะครับ เนื้อนี่เหมือนเนื้อเหรียญเลยไหมเหมือนเหมือนเนื้อเหรียญเก่าเลยใช่ไหม อ่า เนี่ย มีคราบกระไหลกระไหลทองติดอยู่บางๆนะครับแล้วเพื่อนๆดูไหมเห็นไหมลักษณะของการแกะ ใช่ไหมเส้นต่อยัน ตัวหนังสือพวกนี้ คือสิ่งที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้นะครับเห็นไหมตัวหนังสือเนี่ย พระถอดกับ พระแกะแม่พิมพ์แบบแกะสดเนี่ย ตัวหนังสือมันจะต่างกัน นะอ่าพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้ว พรุ่งนี้เรามาเจอกันนะครับสวัสดีครับ